ประวัติและความเป็นมา วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว ได้โอกาสจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และได้ก่อสร้างอาคารสถาบัน อาคารเรียน และอาคารที่พัก ณ เลขที่ สองร้อย หมู่ สิบเอ็ด ตำบลวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ไร่ สองงาน ห้าสิบสี่ ตารางวา ภายใต้การบริหารงานของ นายวีระพิชิตกุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว นายสุวิทย์ทวีทรัพย์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายศรีศักดิ์แจ่มขำ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาการศึกษา นายวิระออมทรัพย์ทวี รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายสมศักดิ์คำสนิท รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ปัจจุบันบุคลากรของสถานศึกษา ผู้บริหาร ห้า คน ข้าราชการ สิบสาม คน พนักงานราชการ สามสิบห้า คน ครูพิเศษสอน ยี่สิบห้า คน เจ้าหน้าที่ทั้งหมด สี่สิบ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบแปด คน จำนวนนักเรียนนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด คน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สี่ร้อยแปดสิบหก คน รวมทั้งสิ้น สองพันยี่สิบสี่ คน เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จำนวน สี่ ประเภท สิบ สาขางาน ได้แก่ ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ประเภทวิชาศิลปกรรม ประเภทวิชาคหกรรม ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาโลหการ สาขาวิชาการก่อสร้าง สาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาพาณิชยการ ประเภทวิชาศิลปกรรม สาขาวิชาศิลปกรรม ประเภทวิชาคหกรรม สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จำนวน สาม ประเภท สิบ สาขางาน ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาการก่อสร้าง ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับปรัชญาวิทยาลัยที่ว่า พัฒนาคน พัฒนางาน วิชาการเป็นเลิศ ประเสริฐคุณธรรม น้อมนำรู้รักสามัคคี นับเป็นเวลา สิบเจ็ด ปี จากวันก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว มีศักยภาพความเหมาะสมในทุกด้าน โดยเฉพาะทำเลที่ตั้ง อยู่ติดริมถนนใหญ่ วัฒนาแสอ ซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมที่สะดวกสบายของนักเรียนนักศึกษา ที่สำคัญคือ วิทยาลัยตั้งอยู่ในเขตอำเภอวัฒนานคร ที่เป็นศูนย์กลางของจังหวัดสระแก้ว โดยสถานที่รอบข้างล้วนเป็นหน่วยงานสำคัญของจังหวัดทั้งสิ้น ผู้บริหารและบุคลากรทุกคนตระหนักดีว่าความสำเร็จของสถานศึกษาขึ้นอยู่ที่คุณภาพของนักเรียนนักศึกษาทุกคน ซึ่งได้แก่ ความเก่ง ความดี และความมีสุข ดำรงชีวิตอยู่ได้โดยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จึงได้รวมกันให้เกิดอัตลักษณ์ของวิทยาลัยคือ สำนึกดี มีจิตอาสา และทักษะวิชาชีพ ในด้านความดีเด่นของสถานศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผลงานประกวดสิ่งประดิษฐ์ระดับภาคตะวันออก และกรุงเทพมหานคร ได้รางวัลชนะเลิศไม้กวาด ทู อิน วัน รางวัลชนะเลิศตู้น้ำเย็นพลังงานสามัคคี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เครื่องฝานกล้วยฉาบ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม เครื่องเป่ากรองอากาศ และได้รับการเผยแพร่ออกอากาศทางช่องสาม รายการอาวุธไอเดีย รายการสมรภูมิไอเดีย ทั้งนี้ยังได้รับการสนับสนุนนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์จากทางรายการ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว ยังได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว ยังได้รับรางวัลสถานศึกษามาตรฐาน สาม ดี อันหมายถึง ด้านประชาธิปไตย Democracy ด้านคุณธรรมจริยธรรมและความเป็นไทย Decency ด้านภูมิคุ้มกันภัยจากยาเสพติด Drug Free วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว จะมุ่งมั่นจัดการเรียนการสอน ผสมผสานให้บรรลุตามวิสัยทัศน์พันธกิจที่ว่า การผลิตและพัฒนากำลังคน ด้านวิชาชีพในทุกระดับ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ส่งเสริมพัฒนาทักษะครูและผู้เรียน ในการสร้างสรรค์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่หลากหลาย ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อจัดการศึกษา พัฒนานวัตกรรม การให้บริการด้านวิชาการ วิชาชีพ เป็นศูนย์รวมความรู้และข้อมูลสารสนเทศ เพื่อบริการบุคลากรทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา อนุรักษ์และส่งเสริม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมไทย และเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมในอาเซียน